ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง A Car Review วันนี้เราจะพาคุณไปชมสิ่งที่ไม่เหมือนใคร ทันสมัยและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม รถแคมเปอร์สามล้อไฟฟ้าสีเขียวมิ้นรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีรักโลก การออกแบบที่กระทัดรัดและความสะดวกสบายแบบบ้านเคลื่อนที่บนสามล้อ ไม่ว่าคุณจะเป็นสายท่องเที่ยวเชิงยั่งยืน นักผจญภัยเดี่ยวหรือแค่หลงใหลในรถแคมเปอร์ยุคใหม่ รุ่นนี้ถือว่าน่าจับตามองสุดๆ เราจะพาไปชมทั้งภายนอกภายในสมรรถนะและราคาที่น่าทึ่งของมันกันครับ เริ่มจากภายนอกกันก่อนรถแคมเปอร์สามล้อไฟฟ้าสีเขียวมิ้นต์ปี สองพันยี่สิบหก โดดเด่นตั้งแต่แรกเห็นด้วยสีเขียวมิ้นท์สดใส ตัวถังถูกเคลือบด้วยสีทนรอยขีดข่วนแอร์และกันรังสี ยู วี ช่วยให้รถดูใหม่เงางามแม้ใช้งานในสภาพอากาศร้อนหรือบนเส้นทางทุรกันดาร โครงสร้างหลักทำจากอลูมิเนียมที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง ช่วยลดน้ำหนักโดยไม่เสียความมั่นคง การออกแบบมีความโค้งลู่ลมเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่และช่วยประหยัดพลังงาน ด้านหน้ามาพร้อมกับไฟหน้าเลดทรงโค้งแบบวงแหวนสุดล้ำพร้อมกระจกบังลมขนาดใหญ่ที่ให้ทัศนวิสัยกว้างและช่วยลดแรงลมเมื่อขับเคลื่อน กระจกมองข้างแบบมีไฟเลี้ยวในตัวดูเรียบหรูและปลอดภัยยิ่งขึ้น ด้านบนติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ที่สามารถถอดออกได้ ใช้ชาร์จพลังงานให้กับระบบภายในขณะตั้งแคมป์นอกสถานที่ ส่วนท้ายมีช่องเก็บของขนาดเล็กสำหรับอุปกรณ์เดินทางหรือเครื่องมือ และยังมีหลังคาผ้าใบพับได้ที่สามารถกางออกเพื่อสร้างพื้นที่พักผ่อนกลางแจ้งได้อีกด้วย ไฟท้ายด้านหลังเป็นแบบเลดเช่นเดียวกันให้ความสว่างสูงและดีไซน์สอดรับกับตัวรถ ประตูท้ายเปิดขึ้นด้านบนและสามารถใช้เป็นหลังคาชั่วคราวได้ทันทีเมื่อกางออกความยาวรวมของรถอยู่ที่ประมาณ สองจุดแปด เมตรกระทัดรัดพอที่จะขับในเมืองหรือจอดในพื้นที่จำกัด แต่ยังคงมอบพื้นที่ภายในที่กว้างเกินคาด เมื่อก้าวเข้าสู่ภายใน รถคันนี้ทำให้คุณรู้สึกเหมือนอยู่ในบ้านขนาดเล็ก โทนสีภายในเป็นการผสมผสานระหว่างสีขาวอ่อน ลายไม้ธรรมชาติและสีเขียวมิ้นท์อันสดชื่นให้บรรยากาศอบอุ่นและผ่อนคลายด้านซ้ายเป็นโซฟาเบดพับได้ที่เปลี่ยนเป็นเตียงนอนได้สำหรับ หนึ่งถึงสอง คนเบาะทำจากวัสดุรักสิ่งแวดล้อมและหุ้มด้วยผ้าทนแดดแอร์และกันน้ำ ฝั่งตรงข้ามมีมุมครัวขนาดเล็กพร้อมเตาแม่เหล็กไฟฟ้า อ่างล้างจานพับได้และตู้เย็นขนาดกระทัดรัดใต้เคาน์เตอร์ยังมีโต๊ะพับที่สามารถเลื่อนออกมาใช้เป็นโต๊ะกินข้าวหรือโต๊ะทำงานได้อย่างลงตัว ทุกพื้นที่ได้รับการออกแบบให้ใช้ประโยชน์สูงสุดพร้อมช่องเก็บของและลิ้นชักซ่อนอยู่ทั่วห้อง ด้านนบมีช่องสกายไลท์เปิดรับแสงธรรมชาติและระบายอากาศได้ดี เหมาะสำหรับชมดาวยามค่ำคืน ระบบไฟภายในเป็นเลดประหยัดพลังงานที่สามารถปรับโทนแสงอุ่นหรือเย็นได้ตามต้องการ พื้นห้องมีไฟแสงนุ่มสร้างบรรยากาศสบายตา ข้างประตูมีแผงควบคุมอัจฉริยะที่สามารถจัดการระบบไฟฟ้า อุณหภูมิและพลังงานได้ครบถ้วนรองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธ ทำให้คุณสามารถควบคุมการระบายอากาศ ตรวจสอบแบตเตอรี่หรือแม้แต่ปรับความเข้มของกระจกได้จากโทรศัพท์ ระบบหมุนเวียนอากาศใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์ ทำให้ห้องเย็นสบายแม้ในวันที่อากาศร้อน ภายในมีพอร์ต ยู เอส บี แท่นชาร์จไร้สายและอินเวอร์เตอร์ขนาดเล็กสำหรับต่ออุปกรณ์ไฟฟ้า เช่นโน้ตบุ๊กหรือเครื่องใช้พกพาอื่นๆ พื้นที่เก็บของซ่อนอยู่ใต้เตียงและพื้นห้องอย่างชาญฉลาด เรียกได้ว่าเป็นบ้านจิ๋วที่ครบครันสำหรับนักเดินทางเดี่ยวหรือผู้ชื่นชอบชีวิตเรียบง่าย ต่อมาในส่วนของสมรรถนะ รถคันนี้ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด สิบ กิโลวัตต์ที่ให้แรงบิดทันทีเมื่อออกตัวทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเหมาะสำหรับขับในเมืองและทางชนบท ตัวแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนความจุสูงสามารถวิ่งได้ไกลถึง หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง และสามารถเพิ่มระยะทางได้อีก ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรเมื่อใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ การชาร์จไฟทำได้ง่ายใช้ปลั๊กไฟบ้านทั่วไปชาร์จเต็มใน หก ชั่วโมง หรือใช้สถานีชาร์จเร็วเพียง สอง ชั่วโมง ระบบเบรกแบบ Regenerative Braking จะช่วยคืนพลังงานกลับสู่แบตเตอรี่ขณะเบรก เพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ตัวรถสามล้อมีความคล่องตัวสูงสามารถเลี้ยวในพื้นที่แคบได้ดี และระบบกันสะเทือนแบบไฮดรอลิกช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลแม้บนถนนขรุขระ ในด้านความปลอดภัยรถมาพร้อมดิสเบรกทั้งสามล้อยางกันลื่นและระบบช่วยทรงตัวอัตโนมัติเมื่อต้องเลี้ยวหรือหยุดกระทันหัน มีระบบกล้องมองหลังและเซ็นเซอร์ช่วยจอด เพิ่มความมั่นใจในทุกสถานการณ์ ตัวถังถูกออกแบบให้ดูดซับแรงกระแทกได้ดี เพื่อปกป้องผู้ขับและผู้โดยสาร การขับขี่ให้ความรู้สึกเงียบนุ่มและตอบสนองไวด้วยแรงบิดของมอเตอร์ไฟฟ้าที่มาอย่างทันทีพวงมาลัยเบาและควบคุมง่ายเหมาะกับคนที่ต้องการการเดินทางเงียบสงบและได้ใกล้ชิดธรรมชาติยิ่งขึ้น สำหรับราคา รถแคมเปอร์สามล้อไฟฟ้าสีเขียวมิ้นต์ปี สองพันยี่สิบหก จะมีราคาเริ่มต้นประมาณ เก้าพันแปดร้อย ดอลลาร์สำหรับรุ่นมาตรฐานและสูงสุดราว หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ดอลลาร์สำหรับรุ่นเต็มออปชั่นที่มาพร้อมแผงโซลาร์เซลล์ แบตเตอรี่เสริมและระบบควบคุมอัจฉริยะถือว่าราคาเหมาะสมมากเมื่อเทียบกับรถแคมเปอร์ทั่วไปและมีต้นทุนการดูแลรักษาต่ำกว่าเพราะไม่มีเครื่องยนต์น้ำมัน ไม่มีท่อไอเสียและมีชิ้นส่วนเคลื่อนไหวน้อย เมื่อพิจารณาจากความคุ้มค่าประสิทธิภาพและความสามารถในการชาร์จด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ รถคันนี้ไม่ใช่แค่พาหนะแต่คือสัญลักษณ์ของชีวิตสมัยใหม่ที่ยั่งยืน มันเหมาะสำหรับคนที่ต้องการอิสระ ความคล่องตัวและความเรียบง่ายในชีวิตการเดินทาง สรุปแล้วรถแคมเปอร์สามล้อไฟฟ้าสีเขียวมิ้นต์ปี สองพันยี่สิบหก เป็นมากกว่ารถ มันคือรูปแบบการใช้ชีวิตใหม่ที่ผสมผสานเทคโนโลยีไฟฟ้า การออกแบบอัจฉริยะและความสะดวกสบายในขนาดกระทัดรัด เหมาะสำหรับนักเดินทางรุ่นใหม่ที่ต้องการอิสระและความยั่งยืนในการท่องโลก และนี่คือการรีวิวแบบเต็มของเราเกี่ยวกับ สองพันยี่สิบหก Mint Green Electric Tricycle Camper รถแคมเปอร์พลังงานสะอาดที่น่าตื่นตาตื่นใจแห่งอนาคต ถ้าคุณชอบคลิปนี้และอยากติดตามรีวิวรถแคมเปอร์หรือยานยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามขอบคุณที่รับชม A Car Review แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า